แก้ปัญหาผมบางศีรษะล้าน JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย อย่างที่เราคุยกันในคลิปก่อนหน้านี้เนาะว่าให้เราหาสาเหตุกันก่อนใช่ไหมคะว่ามันเกิดจากอะไรแน่เราจะได้แก้ปัญหาให้ตรงจุด คราวนี้แล้ววิธีการแก้ปัญหามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือกลับไปกินทุกอย่างให้มันปกติ ให้มันครบถ้วนโปรตีนต้องถึงวิตามินต้องถึงอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าบางครั้งอะแค่เรากินทุกอย่างให้ครบถ้วนเนี่ยหรือว่าทานวิตามินหรือตัวอะไรที่มันช่วยเรื่องทำให้ผมขึ้นอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็สามารถช่วยได้แล้ว อันนี้เราก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินหรือว่าไม่ต้องไปแบบเสี่ยงกับผลข้างเคียงที่จะเกิดจากยานะคะ อย่างที่สองก็คืออย่างที่บอกค่ะ เราอาจจะใช้เป็นยาทาหรือว่ายากินเข้ามาเพื่อให้การสร้างเซลล์เส้นขนหรืออะไรของเราอะค่ะ มันเกิดการเหมือนกับว่ากระตุ้นให้มันสร้างได้ดีขึ้นนะคะ จะเป็นทาเป็นกินอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้อีกเราอาจจะต้องไปเข้าคลินิกและอาจจะเป็นการฉีด แต่ว่าพวกนี้ค่ะทั้งหมดอะตั้งแต่ข้อ2เป็นต้นไปอะยังไงต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอแล้วก็เภสัชกรแบบอย่างเคร่งครัดเลย เพราะว่ายาหลายๆตัวเนี่ยค่ะ ผู้ชายกินได้ผู้หญิงกินไม่ได้ยาหลายตัวถ้าทาไม่ดีขนขึ้นตรงอื่นหรืออะไรใดๆ คือมันได้ผลลัพธ์ที่เราอาจจะไม่ได้พิศวงมันด้วยนะคะ แล้วก็ใน มันก็จะมีในเรื่องของการไปฉีดเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีอาจจะฉีดเป็นพวกแบบกระตุ้น growth factor เพราะว่า growth factor เนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนกับเซลล์มันแบ่งตัวมากขึ้น รากผมมันก็จะเหมือนกับขึ้นมากขึ้นนะคะ แต่อันเนี้ยก็คือมันต้องใช้ในคนที่ยังแบบเหมือนกับ มีเซลล์รากขนที่ทำงานอยู่นะคะ หรือว่าต่อไปถ้ายังไม่ได้ผลอีก growth factor เพราะรากขนทำงานไม่ได้แล้ว อันเนี้ยก็อาจจะต้องไปปลูกผม หรือว่าไปเลเซอร์ก่อนก็ได้อะไปเลเซอร์กระตุ้นก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้มันทำให้กระตุ้นรากขนให้มันขึ้นได้นะคะ และถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างที่บอกถ้ารากขนมันไม่มีและเหี้ยนเตียนละ อันเนี้ยอาจจะต้องพิจารณาปลูกผม แล้ววิธีปลูกผมก็คือเขาก็เอาเซลล์รากขนที่มันยังทำงานได้ดีบริเวณท้ายทอยอะค่ะ เพราะว่าเขาศึกษากันมาว่าบริเวณท้ายทอยมันจะเป็นเซลล์รากขนที่เหมือนกับมักจะทำงานตลอดชีวิตต่อให้ด้านอื่นมันเหมือนกับว่าตายไปหมดแล้วนะคะ แต่ตรงบริเวณท้ายทอยจะเป็นเซลล์ที่ค่อนข้างทำงานตลอดชีวิต เขาก็เลยย้ายเหมือนย้ายคล้ายๆเหมือนทำนาเลยอะค่ะ ก็คือเอาเซลล์รากขนที่อยู่บริเวณท้ายทอยย้ายมาไว้บริเวณด้านหน้าหรือบริเวณที่เราต้องการนะคะ ซึ่งพวกนี้คือมันก็จะอยู่ที่เทคนิคของคุณหมอแต่ละคนว่ามีความชำนาญมากแค่ไหน แต่วิธีสุดท้ายอะค่ะ รับรองว่าราคาเนี่ยก็คือต้องเตรียมเอาไว้เยอะๆเลยค่ะ แล้วก็สำคัญคือเจ็บมากๆด้วย แล้วช่วงจังหวะแรกๆอะค่ะ ที่เรากำลังอยู่ใน process อะค่ะ หน้าตาเราคือพยายามคือออกจากบ้านไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะเหมือนกับคนที่มีจุดๆๆอะไรอยู่บนหัวตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้เรา plan ดีๆค่ะ แต่ว่า อย่างที่บอกถ้าเรายังอายุน้อย แล้วมันยังไม่เป็นถึงขั้นนั้นนะคะ ให้เรา back to basic กลับไปที่อันแรกเลย ทำเรื่องการกินให้ดี นอนให้พอทำตัวให้ดีทุกอย่างอะค่ะ เราจะได้ไม่ต้องเจอกับปัญหาผมบางศีรษะล้านในอนาคตอะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่JaJah Pharmatalk คอยย้ำเตือนตลอดเวลาอยู่แล้วว่าเราอะค่ะ ควรที่จะดูแลตัวเองก่อนที่จะเป็นโรคในอนาคตอะนะคะ ก็ JaJah Pharmatalk ค่ะ อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ